นะครับมาถึงแบบฝึกหัดในชุดที่ 17 นะครับ แบบฝึกหัดเรื่องการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะครับเรามาดูที่โจทย์กันก่อนนะครับ ว่าโจทย์ต้องการอะไรนะลูก ดูที่โจทย์ครับ โจทย์บอกว่าให้เราแสดงวิธีหาผลหาร นะครับ และตอบในรูปอย่างง่ายนะลูก วันนี้เรามาดูที่ข้อ 1 กันก่อนนะครับ 9 นะครับ หารด้วยเศษ5ส่วน9นะลูก เพราะฉะนั้นครูอามเคยบอกแล้วนะครับ ถ้าเป็นจำนวนนับนะลูก แสดงว่าเรามีส่วน 1 ซ่อนอยู่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในโจทย์เราเติมส่วน 1 ไปเลยนะครับ เราจะได้ไม่งงนะลูก ลอกโจทย์ลงไปครับ เศษ9ส่วน1หารเศษ5ส่วน9เท่ากับ หลักการนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ นะลูก กลับเศษเป็นส่วนนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะครับ คราวที่แล้วเราเรียนเรื่องส่วนกลับของเศษส่วนไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราต้องนำเรื่องนั้นมาใช้แล้วนะลูก อันนี้เศษ5ส่วน9เวลาเราเปลี่ยนเราก็ต้องเปลี่ยนเป็นเศษ9ส่วน5ใช่ไหมลูก เรามาทำกันเลยนะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็น ส่วนนะครับ จากเศษ5ส่วน9ก็จะเปลี่ยนเป็นเศษ9ส่วน5นะลูก ทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะครับ กลับสู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ก็บนคูณบนล่างคูณล่างเหมือนเดิมนะลูก บนคูณบนก็คือ9คูณ9นะ ตัวล่างคือ1คูณกับ5นะครับ เหมือนเดิมแล้วเหมือนเดิมแล้ว เท่ากับ บรรทัดต่อไป9คูณ9ได้81ใช่ไหมครับ ส่วนด้วย1คูณ5ได้5นะครับเราได้เศษเกินนะครับ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะครับ ถึงจะเป็นการตอบในรูปอย่างง่ายนะลูกเราเปลี่ยนกันเลยครับนำ5ขึ้นไปหาร81 81ตั้ง หารด้วย5นะลูก5 1 5ลบกันเหลือเศษ3ชัก1ลงมานะครับ5คูณ6เป็น30ลบกันเหลือเศษอะไรนั่นเอง เหลือเศษ1นะครับเพราะฉะนั้นเรานำคำตอบที่ได้นะครับ มาเขียนเป็นจำนวนคละครับ เท่ากับนำผลหารเข้ามาใส่ก่อนนะครับ ก็คือ16ใช่ไหมลูก เศษคือ1นะครับ ตัวส่วนยังคงเดิมนะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ16เศษ1ส่วน5นั่นเองนะครับนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับ 16 เศษ1ส่วน5โอเคข้อ1นะครับผ่านไปแล้วนะลูก เพิ่มมาขั้นตอนเดียวนะครับคือขั้นตอนนี้ แค่นั้นเองนอกนั้นเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ ต่อไปข้อ2ครับ7หารด้วยเศษ1ส่วน5นะครับเรามาเขียนโจทย์กันก่อนนะลูก7ตัวนี้ก็คือเศษ7ส่วน1ใช่ไหมครับ หารด้วยเศษ1ส่วน5นะลูกเท่ากับ นะครับเศษ7ส่วน1เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับท่องเอาไว้เลยนะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะลูกถ้าเป็นเรื่องของการหารเศษส่วนนะ บรรทัดต่อไปเท่ากับนะครับเขียนเลยครับบนคูณบน ล่างคูณล่างใช่ไหมครับ เหมือนคราวการบ้านครั้งก่อนเลยนะครับตัวส่วนเป็น1ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็จะตอบเป็นจำนวนนับนะครับเพราะฉะนั้นตอบว่าอะไรล่ะ7คูณ5ได้เท่าไหร่35ใช่ไหมครับ1คูณ1ได้1ใช่ไหมลูกเศษ35ส่วน1มันก็คืออะไรนั่นเอง35นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราตอบเป็นจำนวนนับได้เลยนะลูก นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยครับ35เรียบร้อยเห็นไหมง่ายนิดเดียวเลย นะจำหลักการที่ครูอามสอนเอาไว้นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะลูกวิธีนี้ง่ายสุดแล้วนะครับจำไว้ให้ขึ้นใจนะลูกเวลาเราไปเรียนต่อในชั้นป.6 เราจะสบายนะครับ ต่อไปข้อที่3ครับ8หารด้วยเศษ3ส่วน4นะครับเรามาเขียนโจทย์กันนะลูก เศษ8ส่วน1นะครับหารด้วยเศษ3ส่วน4นะลูกอ้าวเท่ากับอะไรครับ ก็เท่ากับเศษ8ส่วน1เหมือนเดิมใช่ไหม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับก็คือเศษ4ส่วน3นั่นเองนะลูกอ้าวดำเนินการต่อไปนะครับ บนคูณบนล่างคูณล่าง บนก็คือ8คูณกับ4นะครับตัวส่วนนะคือ1คูณกับ3ใช่ไหมลูกเพราะฉะนั้นเราจัดการคูณกันเลยครับ เท่ากับอะไร8คูณ4ได้32ใช่ไหมลูกใส่32ลงไปนะครับ ตัวส่วนคืออะไรตัวส่วนคือ1คูณ3ได้3นะลูก คำตอบเราเป็นเศษเกินนะครับเปลี่ยนให้เป็นจำนวนคละนะลูก นำ3ขึ้นไปหาร32ซะ ว่าได้เศษเท่าไหร่นะครับ เอา32ตั้ง หารด้วย3 3คูณ1เป็น3ลบกันเหลือเศษ0นะครับชัก2ลงมาใช่ไหมลูก3หาร2ไม่ได้ใส่0นะใส่0ด้วยแล้วก็ลบกันเหลือ2ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น2คือ เศษนะครับเพราะฉะนั้นนำคำตอบที่ได้นะครับมาเขียนให้เป็นจำนวนคละกันครับ คำตอบที่ได้ซึ่งก็คือ10เศษ2ส่วน3นั่นเองนะครับนำคำตอบที่ได้มาเขียนนะครับเป็นเลขไทยนะลูก10เศษ2ส่วน3นะครับโอเคข้อที่3ครับต่อไปข้อที่4นะครับ12หารด้วยเศษ4ส่วน5นะลูก เรามาเขียนโจทย์กันก่อนนะครับ12ก็คือเศษ12ส่วน1นะครับหารด้วยเศษ4ส่วน5นะครับเท่ากับนะลูกเขียนเลยครับเศษ12ส่วน1เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับ ต่อไป เท่ากับครับบนคูณบนใช่ไหมลูก12คูณ5ล่างคูณล่างนะครับก็คือ1คูณกับ4นะลูก ดูนะครับพิจารณานะลูกถ้าเกิดมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับไปหารกันได้ตามแนวทแยงนี้หนูสามารถกำจัดมันได้ก่อนเลยนะครับมันจะทำให้การหารของเรานี้ ดูง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ลดอัตราการผิด นะลูกเราชิงหารมันก่อนนะครับมันจะได้หมดไปนะครับ ดูครูอาม4ไปหาร12ข้างบนใช่ไหม4คูณอะไรได้4 4คูณ1ได้4ตัดทอนออกไปนะครับ4คูณ3เป็น12นะลูก เพราะนั้นนำเลข4จำนวนนี้ นะครับมาเขียนใหม่นะครับจะได้ไม่งงนะลูก เราก็จะได้เลขอะไรออกมา บนก็คือ3คูณกับ5ใช่ไหมครับ ตัวส่วนดูดีๆคืออะไรครับ1คูณกับ1นั่นเองนะครับ ข้อนี้จะต้องตอบเป็นจำนวนนับแน่เลยเพราะว่าตัวส่วนของเราเป็น1นะครับเพราะฉะนั้นตอบอะไรครับ เท่ากับ3คูณ5เป็น15นะครับส่วนด้วย1นะมันก็คือเลขอะไรนั่นเองครับ เลข15นะครับ นำ15มาเขียนตอบเป็นเลขไทยครับ โอเค เรียบร้อยนะครับในข้อที่4นะลูก ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งหารได้เรากำจัดมันได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะลูก นะอันนี้ก็คือวิธีทำในข้อที่4นะครับ ต่อไปข้อที่5ครับ24นะหารด้วยเศษ8ส่วน9นะลูกวิธีการทำเหมือนเดิมนะครับ ลอกโจทย์ลงไปนะลูกเศษ24ส่วน1นะครับหารด้วยเศษ8ส่วน9นะครับเท่ากับเศษ24ส่วน1เหมือนเดิม เปลี่ยนหารเป็น คูณกลับเศษเป็น ส่วนนะครับขั้นตอนนี้ระวังดีๆนะ กลับเศษเป็นส่วนให้ถูกนะครับ บรรทัดต่อไปนะลูกบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับ24คูณ9หารด้วยอะไรครับ ตัวส่วนคืออะไร1คูณกับ8นั่นเองนะครับ พิจารณาตามแนวทแยงดูซิกำจัดได้ไหม นะกำจัดได้เพราะว่า8คูณ3เป็น24ใช่ไหมครับกำจัดมันก่อนเลย8คูณ1เป็น8 8คูณ3เป็น24นะครับเพราะนั้นนำตัวเลข4ตัวนี้นะลูกมาเขียนใหม่นะครับจะได้ไม่งง นะจะได้อะไรครับ เท่ากับ3คูณ9ส่วนด้วยอะไร1คูณกับ1ใช่ไหมครับเพราะนั้นคำตอบข้อนี้เป็นจำนวนนับอีกแล้วนะครับ อ้าว3คูณ9ได้เท่าไหร่ลูก3คูณ9ได้27ใช่ไหมครับส่วนด้วย1นะดังนั้นคำตอบในรูปอย่างง่ายของเราคือ27นั่นเองนะครับ นำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยนะครับเขียนเลยครับ27นี่เรียบร้อย ง่ายนิดเดียวนะครับการหารนี้ ง่ายกว่าการบวกและการลบอีกนะครับการคูณกับการหารจะสั้นแล้วก็ง่ายนะครับ อ้าวต่อไปข้อที่6ครับ60นะครับหารด้วย30เศษ30ส่วน7นะครับวิธีการทำเหมือนเดิมครับ นะก็จะเป็น6เศษ60ส่วน1ใช่ไหมครับหารด้วย เศษ30ส่วน7นะลูก เลขมากไม่ต้องตกใจนะครับแสดงว่ามันจะต้องมีตัวหารแน่ๆเลยนะครับ ดูต่อไป เท่ากับ นะลูกเรามาเขียนกันเลยครับ เศษ60ส่วน1นะครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับบรรทัดต่อไปเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างเขียนเลยครับ60คูณกับ7ส่วนด้วย 1 คูณกับ 30 นะครับ อ่ะดูตามแนวทะแยงนะครับ60 กับ 30 นะลูก เอาแม่อะไรเข้าไปหารดี ลงท้ายด้วย0ทั้งคู่นำแม่ 10 เข้าไปหารเดี๋ยวนี้เลยนะครับ10คูณ3เป็น 30 นะครับ10คูณอะไรได้ 60 ครับ10คูณ6ได้ 60 ใช่ไหมลูก อ่ะต่อไปเหลือเลข3กับเลข6นะครับแม่3เข้าไปหารได้อีกตัวหนึ่งนะครับ3คูณอะไรได้3 3คูณ1ได้3ใช่ไหมครับ3คูณอะไรได้6 3คูณ2ได้6นะครับเพราะนั้นเรากำจัดตัวล่างออกไปได้หมดเลยนะครับเหลือ4ตัวนำตัวเลขมาเขียนใหม่นะครับจะได้ไม่งง นะเอาเขียนเลยครับ เท่ากับตัวบนก็คือ2คูณกับ7ใช่ไหมครับตัวส่วนจะเหลืออะไรครับ1คูณกับ1นั่นเองนะครับอ่ะเจอ1คูณ1อีกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราจะต้องเป็นจำนวนนับ นะครับอ่ะหน้าที่ของเราคือเอา2คูณ7ครับ2คูณ7เป็น14นะลูกอ่ะเศษ14ส่วน1หรือคำตอบของเราก็คือ14นั่นเองนะครับ อ่ะนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยกันครับ14นะครับเขียนเลขไทยให้สวยๆนะครับ ข้อ5กับข้อ6เสร็จไปแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปข้อ7ครับดูที่โจทย์กันก่อนนะลูก15หารด้วย3เศษ3ส่วน4นะครับเราเจอจำนวนคละแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนจำนวนคละนั้นให้เป็นเศษเกินซะก่อนถึงจะดำเนินการหารต่อไปได้นะครับ ดูกัน ล็อกโจทย์ลงมาครับ เศษ15ส่วน1นะลูก อ้าวหารด้วยอะไรครับเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินซะก่อนนะครับตัวกลาง คูณตัวล่างบวกตัวบนใช่ไหมครับอ้าวตัวกลางคูณตัวล่างได้เท่าไหร่3คูณ4เป็น12ใช่ไหมครับ12บวกอีก3กลายเป็น15เพราะฉะนั้นหารด้วยเศษ15ส่วน4นะครับตัวส่วนยังคงเดิม นะลูก เราเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินเรียบร้อยแล้วนะครับในกรณีที่เจอจำนวนคละนะครับแต่ถ้าไม่เจอเราก็ไม่ต้องทำนะลูก ต่อไปครับเท่ากับ เศษ15ส่วน1เหมือนเดิมเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับจากเศษ15ส่วน4ก็กลายเป็นเศษ4ส่วน15นะครับ กลับเข้าสู่ขั้นตอนเดิมนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับตัวบนก็คือ15คูณกับ4ใช่ไหมครับตัวล่างคืออะไรครับ1คูณกับ 15อ้าวข้อนี้ง่ายเลยนะครับตัวทะแยงเป็นตัวเดียวกันแสดงว่ามันหารกันได้1นะครับเพราะนั้นเราตัดทอนกันได้เลยนะครับ กลายเป็น1ซะให้หมดเลยเนี่ย15คูณ1เป็น15นะครับ อ่ะเพราะนั้นเลข4ตัวที่เหลือนะลูกนำมาเขียนใหม่ข้างล่างเลยนะครับ เท่ากับอะไรลูก เท่ากับตัวบนคือ1คูณกับ4ใช่ไหมครับนี่1คูณกับ4ตัวล่างคือ1คูณกับ1นะครับเอาเขียนเลยครับ ส่วน1คูณ1อ่ะเจอ1คูณ1อีกแล้วนะครับเพราะนั้นคำตอบของเราเป็นจำนวนนับอีกแล้วนะครับ1คูณ4ได้4นะครับตัวส่วนคือ1เพราะฉะนั้นคำตอบในรูปอย่างง่ายของเราก็คือ4นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคข้อที่7นะครับตอบเป็นเลขไทยได้เลยครับคำตอบก็คือ4นะลูกโอ้โหง่ายนิดเดียวเลยนะครับการหารนี้ตัดกันฟึบฟับฟึบฟับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาต่อในข้อที่8กันเลยนะครับ36หารด้วยเศษ24ส่วน7นะครับอ่ะเรามาเขียนโจทย์กันนะครับเศษ36ส่วน1นะครับหารด้วยเศษ24ส่วน7นะลูก ดำเนินการต่อไปนะครับ เศษ36ส่วน1เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับอ่ะ เขียนเลยครับ บรรทัดต่อไป บนคูณบนล่างคูณล่างเหมือนเดิมนะครับบนก็คือ36คูณ7ใช่ไหมลูก ตัวล่างก็คืออะไรครับ1คูณกับ24นะครับ อ่ะเรามาดูกันว่าตัวอะไรจะเข้าไปหารกันดีนะครับระหว่าง36กับ24เนี่ย นะครับ อ่ะเอาแม่อะไรเข้าไปหารดีครับ36กับ24นะลูกดูนะครับแม่12หารได้ลงตัวนะลูกใครจะเอาแม่3หารก่อนก็ได้ไม่ผิดนะครับใครจะเอาแม่4หารก่อนก็ได้ก็ไม่ผิดเหมือนกันนะครับแต่ความเลือกที่จะนำ12ไปหารนะครับเพราะว่าถึงจะเอา3ไปหารจะเอา4ไปหารสุดท้ายแล้วมันคือการเอา12เข้าไปหารนั่นแหละ นะครับเพราะนั้นหารรอบเดียวจะได้ไม่งงนะลูก12คูณอะไรได้24 12คูณกับ2ใช่ไหมครับเพราะว่า12คูณ2ได้24นะครับ 12 คูณอะไรได้36 12 คูณกับ 3 ได้ 36 เห็นไหมหารรอบเดียวนะครับต่อไปนะครับนำเลขที่เหลือนี้4ตัวนี้มาเขียนใหม่นะลูก มาเขียนใหม่กันเลย เท่ากับ3คูณ7นะครับตัวบนใช่ไหมตัวล่างคือ1คูณกับ2นะครับ เรามาดูคำตอบกันนะครับ3คูณ7ได้21นะลูกตัวส่วนคืออะไรครับ1คูณ2ได้2นำ2มาใส่นะลูกนะ ต่อไปเราจะเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละนะครับเพราะว่าเราจะตอบในรูปอย่างง่ายนะลูก21ตั้งหารด้วย2ครับ หารกันเลยนะ2คูณ1ได้2ใช่ไหมลูกลบกันเหลือ0นะครับชัก1ลงมา2หาร1ไม่ได้ใส่0ลบกันออกมาได้เศษอะไร เศษ1นะครับ นั้นนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นจำนวนคละนะครับเอาคำตอบมาใส่ก่อนผลลัพธ์คือ10ใช่ไหมครับ เศษคือเท่าไหร่ครับ เศษคือ1ส่วนอะไร ส่วน2นะครับตัวส่วนยังคงเดิม นะลูกเพราะนั้นนำคำตอบที่ได้มาเขียนเป็นเลขไทยกันครับ10เศษ1ส่วน2นะลูกโอเคครับข้อที่8จบลงไปแล้วเรียบร้อยครับ ต่อไปข้อที่9นะครับ72นะหารด้วย2เศษ6ส่วน15นะลูกข้อนี้ไม่ต้องกลัวนะครับทำวิธีเดิมทำได้ทุกข้อเลยนะครับ เศษ72ส่วน1ใช่ไหมครับหารด้วยอะไรเปลี่ยนกันก่อนนะครับ ตัวกลางคูณตัวล่าง2คูณ15ได้เท่าไหร่2คูณ15ได้30ใช่ไหมครับ30บวกอีก6กลายเป็น36นะลูก ตัวส่วนยังคงเดิมก็คือ15เห็นไหมเสร็จแล้วต่อไป ทำตามขั้นตอนของเรากันเลย เศษ72ส่วน1นะครับเปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วนนะครับจะกลายเป็นเศษ15ส่วน36นะครับ ต่อไปนะครับบนคูณบนล่างคูณล่างนะครับตัวบนก็คือ 72 คูณกับ 15 ใช่ไหมครับ ตัวส่วนคืออะไร ตัวส่วนก็คือ 1 คูณกับ 36 ใช่ไหมครับอ่ะเรามาดูกันนะครับว่าเอาอะไรเข้าไปหารกันดีนะเนี่ย72 กับ 36 เนี่ย อ่ะดูนะครับ ความจะเอาแม่ 12 เข้าไปหารนะครับ เพราะว่า 12 หาร 36 ลงตัว แล้วก็หาร 72 ลงตัวนะครับ 12 คูณอะไรได้ 36 12 คูณ 3 ได้ 36 นะครับ เหมือนข้อเมื่อกี้เลย 12 คูณอะไรได้ 72 12 คูณกับ 6 นะครับ เพราะว่า 12 คูณ 6 ได้ 72 นะตัวที่เหลือนะครับก็คือ 3 กับ 6 แม่ 3 เข้าไปหารได้ลงตัวนะครับ 3 คูณ 1 เป็น 3 3 คูณ 2 เป็น 6 ใช่ไหมครับ อ้าว ตัวเลข 4 ตัวที่เหลือ นี่นำมาเขียนใหม่กันครับ ตัวบนคือ 2 คูณกับ 15 ใช่ไหมครับ ตัวส่วนคือ 1 คูณกับ 1 นะครับอ่ะมาอีกแล้ว 1 คูณ 1 ได้ 1 เพราะนั้นคำตอบของเราจะต้องเป็นจำนวนนับ นะครับอ่ะคือ 2 คูณ 15 เป็น 30 ส่วนอะไรครับ ส่วนด้วย 1ตอบเป็นจำนวนนับ ซึ่งคำตอบก็คืออะไรนั่นเอง 30 นะครับอ่ะนั้นนำคำตอบที่ได้ นะครับ มาเขียนเป็นเลขไทยครับ 30 นะ นี่คือข้อที่ 9 ครับ ต่อไปในข้อที่ 10 นะ ข้อสุดท้ายนะครับ 100 หารด้วย 3 เศษ 7 ส่วน 10 นะเพราะนั้นเขียนโจทย์กันก่อนนะครับ 100 ก็คือเศษ 100 ส่วน 1 ใช่ไหมครับ หารด้วย นะเปลี่ยนกันเลยครับจำนวนคละนี้เปลี่ยนให้เป็นเศษเกินซะก่อนนะครับ ตัวกลางคูณตัวล่าง 3 คูณ 10 ได้ 30 นะบวกตัวบนก็คือ 7 นะก็จะกลายเป็น 37 ส่วนอะไรครับ ส่วน 10 นะตัวส่วนยังคงเดิมนะครับ เท่ากับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วนนะครับเศษ 100 ส่วน 1 เปลี่ยนหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน นะลูก บรรทัดต่อไปนะครับ บนคูณบน ล่างคูณล่างกันครับ บนก็คือ 100 คูณกับ 10 ล่างคูณล่างคือ 1 คูณกับ 37 นะครับ ลำดับต่อไปนะ ตัวหารไม่มีเลยนะครับ เพราะนั้นเราก็จับคูณกันไปเลย ลูก 100 คูณ 10 ได้ 1,000 ใช่ไหมครับ เติม0ไปตัวหนึ่งต่อท้าย ตัวส่วนคือ 1 คูณ 37 ได้ 37นะเราได้เศษเกินมานะครับ เพราะนั้นเราต้องเปลี่ยนเศษเกินให้เป็นจำนวนคละถึงจะตอบได้นะครับ เปลี่ยนกันก่อนนะลูก เอา 1,000 ตั้ง หารด้วย 37 นะครับ37 หาร 1 ไม่ได้ใส่ 0 ใช่ไหมครับ37 หาร 10 ก็ไม่ได้ ใส่ 0 นะลูก37 ไปหาร 100 37 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 100 มากที่สุด คูณ 2 นะครับ เพราะนั้น 37 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ ตั้งคูณข้างนี้แหละนะครับ2คูณ7เป็น 14 ใส่ 4 ทด 1 2คูณ3เป็น 6 6 ทดอีก 1 กลายเป็น 7 นะครับได้ 74 คูณกันได้ 2 ครั้ง คำตอบคือ 74 ลบกันนะครับ0ลบ4ไม่ได้ไปยืมนะครับ ตรงนี้เป็น 9 ใช่ไหม ตรงนี้เป็น 10 ใช่ไหมครับ10ลบ4เหลือ 6 ใช่ไหมครับ9ลบ7เหลือ 2 นะครับชัก0ตัวสุดท้ายลงมานะลูก37 คูณอะไรได้ใกล้เคียง 260 นะครับ เอา 37 ตั้งคูณกับ 7 นะครับ7คูณ7เป็น 49 ใช่ไหมครับ ใส่ 9 ทด 4 นะลูก7คูณ3เป็น 21 นะครับ21 ทดอีก 4 กลายเป็น 25 นะ เพราะนั้นคำตอบคือ 259 นำ 259 มาใส่ครับ ผลคูณคือ 7 ใช่ไหม คูณได้ 259 ลบกันเหลือเศษ 1 นะครับเพราะนั้นนำคำตอบที่ได้มาเขียนให้เป็นจำนวนคละกันครับ เอาผลลัพธ์มาเขียนก่อนนะครับ 27 เศษ 1 ส่วนอะไรครับ ส่วน 37 นะลูก ตัวส่วนยังคงเดิมใช่ไหมครับ อ้าวนำคำตอบที่ได้มาเขียนให้เป็นเลขไทยครับ 27 เศษ 1 ส่วน 37 นะครับเป็นอันเสร็จสิ้นในข้อที่ 10 นะครับจบกันไปแล้วนะครับกับการหารจำนวนนับด้วยเศษส่วนนะครับ เป็นไงกันบ้างนะมันง่ายกว่าการบวกและการลบอีกนะครับ เพราะว่าเราแค่เปลี่ยนหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน แล้วก็ดำเนินการเหมือนการคูณทุกอย่างเลยนะครับ เพิ่มมาแค่ขั้นตอนเดียวเองนะครับ เพราะฉะนั้นในครั้งต่อไปนะลูกโจทย์จะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับ จะเป็นการหารเศษส่วนด้วยจำนวนนับนะลูกมันแค่สลับที่กันเองนะครับ เราก็ดำเนินการเหมือนกัน เดี๋ยวครูอามจะมาสอนในครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้ครูอามต้องลากันไปก่อนแล้วนะ สวัสดีครับ